สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับวันนี้มาพูดมาคุยกับพี่น้องอสมก่อนนอนครับ2พฤศจิกายน 2566คลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับใกล้ๆ3 ทุ่ม เอาเรื่องที่1นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ พี่น้องอสมท่านใดเป็นชาวนาครับก็ ความหวังก็ มีไม่มากนักที่จะได้ช่วยรับการช่วยเหลือจากรัฐบาลชุดนี้ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการนบข.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติ ปรากฏว่าที่ประชุมนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับเป็นประธานนบข.หรือว่าเป็นประธาน คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวแห่งชาติเนี่ยยังไม่ได้เคาะ4มาตรการช่วยชาวนาไม่ว่าจะเป็นมาตรการสินเชื่อ ชะลอการขายข้าวหรือว่าจำนำยุ้งฉางนะครับก็ยังไม่ได้พิจารณานะครับยังไม่ได้เคาะมาตรการนี้ โครงการช่วยผู้ประกอบการเก็บสต็อกข้าวช่วยดอกเบี้ยผู้ประกอบการเก็บสต็อกข้าวก็ยังไม่ได้พิจารณา แล้วก็ โครงการสินเชื่อ รวบรวมข้าวของสหกรณ์ต่างๆก็ยังไม่ได้พิจารณานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทช่วยพี่น้องชาวนาค่าเกี่ยวข้าวเนี่ย ก็ยังไม่ได้พิจารณา ทุกอย่างทุกมาตรการ นี้ ทางนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานนบข.ให้ ส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกลับไปพิจารณา ให้เหมาะสมก่อน แล้วจึงค่อยนำเข้าที่ประชุมนบข.เพื่อพิจารณาใหม่ อีกครั้ง ส่วนไร่ละพันจะได้หรือไม่ได้นั้นยังไม่ทราบเพราะว่า ดูแนวโน้มแล้ว ก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่ายังไม่มากนักอาจจะ ลดลงหรือเปล่า ในอนาคตอาจจะลดลง ไม่ใช่ในอนาคตพิจารณาใหม่อาจจะไม่ช่วยถึงไร่ละพันหรือเปล่าอาจจะช่วยน้อยกว่านั้นหรือยังไง มันก็บอกไม่ได้เพราะว่า นายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปพิจารณา ความเหมาะสมใหม่ แล้วค่อยนำเสนอที่ประชุมนบข.อีกครั้ง นะครับก็เป็นแบบนี้ก็ต้องรออย่างใจจดใจจ่อสำหรับพี่น้องอสมที่เป็นเกษตรกรชาวนานะครับได้ไร่ละพันหรือไม่ยังตอบไม่ได้ ต้องติดตามข่าวกันต่อไป นะครับ ในการที่จะประชุมนบข.ครั้งต่อไปนั้น จะประชุมอีกเมื่อไหร่ ตามข่าวแล้วเขาก็บอกว่าเดือนหน้านะครับก็ช้าออกไปอีก นะครับในการที่จะได้ช่วย ไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทนะครับ อันนี้ประเด็นที่1พูด สู่กันฟังพูดคุยกับพี่น้องอสมโดยเฉพาะอสมทั่วประเทศที่เป็นชาวนานะครับ อีกเรื่องครับมีกรณีพี่น้องอสมอยากยืมเงิน 100,000 อันนี้เคยทำคลิปให้ดูแล้ว หลายวันก่อนโน้นจำไม่ได้แล้วว่านานเท่าไหร่แล้ว คือในกรณียืมเงิน 100,000 เนี่ยมันจะ มีพรรคการเมืองขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยนะครับพรรคภูมิใจไทยหาเสียงไว้บอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยจะจัดตั้งกองทุนอสม.ให้อสม.มีการออมเงิน เสร็จแล้ว ก็ให้อสม.ที่เป็นสมาชิกกองทุนอสม.นี่กู้ยืมได้รายละ 100,000 และให้ผ่อนคืนเดือนละ500อะไรทำนองนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ พรรคภูมิใจไทยก็ได้เป็นรัฐบาลอยู่นะครับแต่ไม่ทราบว่าจะสามารถผลักดันนโยบายกองทุนอสม.ได้หรือเปล่าเพราะแม้ว่าจะได้เป็นรัฐบาลแต่ก็ไม่ได้เป็น ผู้บริหารในส่วนของกระทรวงสาธารณสุข เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยก็ไปดูแลกระทรวงมหาดไทย นาย หัวหน้าพรรคเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะนายอนุทินชาญวีรกูลนะ ตอนนี้ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ก็ไม่ทราบว่า มันไม่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงสาธารณสุขมัน ไม่ได้เกี่ยวข้องกันตรงๆแต่ว่า ผู้ที่มาดูแลกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขก็คือ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วมาจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้หาเสียงไว้ประเด็นกองทุนอสม.นะครับ แต่ว่าไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยหาเสียงไว้ส่วน พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐมนตรีนั้น พรรคภูมิใจไทยจะฝากเรื่องมาให้สานต่อนโยบายนี้หรือเปล่าก็ ยังไม่ทราบว่าเขามีการคุยกันไหม นะครับ อันนี้ประเด็นนี้ประเด็นกองทุนอสม.ยืม 100,000 เป็นแบบนี้นะครับยังไม่มียังไม่เกิดขึ้น เพราะ พรรคที่หาเสียงไว้ไม่ได้เป็น ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ประเด็นหนึ่ง ประเด็นสองก็มีพี่น้องอสม.คอมเมนต์มาถาม มันคนละเรื่องเขาบอกเขาอยากทราบว่าอยากยืม 100,000 จาก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์นี่จะยืมได้เมื่อไหร่ยืมได้ยังไง อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับอันนี้ตอบกันตรงไปตรงมา กรณีอยากจะยืม เงินจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสม.แห่งประเทศไทยหรือว่าชกสอสม.แห่งประเทศไทยนี่อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยไม่มีนะครับอันนี้พูดกันตรงไปตรงมาเพราะว่าสมาคมชกสอสม.นี่เขามีหน้าที่ในการช่วยบริหารจัดการ ให้มวลสมาชิกนี่ช่วยกัน ก็คือถ้าหากว่าสมาชิก ที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์ตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วเสียชีวิตลงทายาทก็ยื่นเรื่องมาขอเงินเสร็จแล้วสมาคมเขาก็จะทำหน้าที่เรียกเก็บเงินจากสมาชิก โดยให้ธนาคารธกส.หักจากบัญชีเงินค่าบริการของพี่น้องอสม.นะครับส่วนใครที่ไม่ได้เป็นอสม.เป็นอาจจะเป็นคู่สมรสอสม.หรือเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ไปสมัครเป็นสมาชิกชกสอสม.นี่ไม่มีค่าบริการก็จะหักจากบัญชีธกส.ของผู้เป็นสมาชิก ในวันที่นัดหมาย ให้มีการหัก เขาก็ทำหน้าที่หักเงินแล้วก็รวบรวมไปช่วยแล้วก็ รวบรวมจากสมาชิกทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เงินนี่แล้วก็ไปจ่ายให้กับทายาทผู้ยื่นเรื่องขอเงินในกรณีสมาชิกเสียชีวิต หน้าที่หลักๆของ สมาคมชกสอสม.เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนหน้าที่ เอาเงินมาให้พี่น้องอสม.ที่เป็นสมาชิกชกสอสม.ยืมนี่ไม่ใช่หน้าที่เพราะว่าหน้าที่ของสมาคมชกสอสม.ก็คือการฌาปนกิจสงเคราะห์ การฌาปนกิจสงเคราะห์ก็คือการ ให้มีการสมัครสมาชิกนี่แหละเสร็จแล้วก็หักเอาเงินสมาชิกมาช่วย ผู้เสียชีวิต นะครับทำนองนี้สมาคมจะบริหารจัดการด้านนี้ ส่วนเงินยืม ไม่สมาคมไม่ได้ทำหน้าที่เกี่ยวกับปล่อยเงินให้กับมวลสมาชิกยืมนะครับอันนี้ หน้าที่หลักๆก็คือการทำการฌาปนกิจนะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับเราก็สอบถามไปยังสมาคมชกสอสมเหมือนกันว่าตกลงแล้ว ถ้ากรณีสมาชิกชกสอสมอยากยืมเงินมาใช้นี่ชกสอสมจะมีเงินให้ยืมหรือเปล่าทำนองนี้เราก็เคยถามไปนะครับ ก็ปรากฏว่าได้รับคำตอบจากผู้จัดการสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยเขาบอกว่า อันเกี่ยวกับการให้สมาชิกกู้ยืมนี่ไม่ใช่หน้าที่ของสมาคมชกสอสมหน้าที่หลักๆก็คือการทำการ เขาเรียกว่าการฌาปนกิจสงเคราะห์ หน้าที่หลัก ของสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนี่ก็คือการฌาปนกิจสงเคราะห์ก็เหมือนกับที่เราเล่ามาเมื่อกี้นะครับว่าการฌาปนกิจสงเคราะห์ก็คือเปิดให้สมัครสมาชิก พอสมาชิกเสียชีวิตเสร็จแล้วทายาท ผู้ที่จะได้รับเงินสงเคราะห์นะตามที่ผู้สมัครระบุชื่อไว้นะเขาก็ยื่นเรื่องขอเงินไป สมาคมก็เป็นหน้าที่หักมวลสมาชิก แล้วเอาไปจ่ายให้กับทายาทนี่เขาเรียกว่าการฌาปนกิจสงเคราะห์ ส่วนการ ให้ยืมเงินไม่ใช่หน้าที่ นะครับหน้าที่หลักๆของสมาคมชกสอสมก็คือการฌาปนกิจนะครับหน้าที่การฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็พูดคุยกับพี่น้องอสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สรุปแล้วกองทุนอสมตามที่พรรคการเมืองหาเสียงไว้ก็ยังไม่เกิดขึ้น เพราะ พรรคที่หาเสียงไว้ไม่ได้บริหารกระทรวงสาธารณสุขประมาณนั้น นะครับส่วนจะมีกองทุนอสมในอนาคตหรือไม่ก็ยังต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องที่1เกี่ยวกับการอยากยืมเงิน 100,000 นะครับ เรื่องที่2การอยากยืมจากสมาคมอันนี้ไม่มีให้ยืมสมาคมไม่มีให้ยืมนะครับเพราะเขาทำหน้าที่การฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปครับโชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขครับสวัสดีครับ